ราชทัณฑ์จับมือการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดทำ MOU ว่าด้วยการสนับสนุนด้านการกีฬาแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุนด้านการกีฬาแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน ระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กับกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรมประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา อนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาตามยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว พร้อมด้วยนายชาญวัชรเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายณัฐพลอัตเสน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการมวย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมณการกีฬาแห่งประเทศไทยถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร กระทรวงยุติธรรมมีนโยบายในการบริหารและขับเคลื่อนกระทรวงยุติธรรมเข้าสู่ยุคความยุติธรรมสำหรับทุกคน หรือความยุติธรรมนำประเทศ ด้านการพัฒนาพฤตินิสัยโดยกรมราชทัณฑ์ได้ให้ความสำคัญนำความรู้ทักษะด้านกีฬาที่ได้รับไปต่อยอดไปใช้งาน ในการประกอบอาชีพภายหลังจากพ้นโทษ เป็นการคืนคนดีที่มีคุณภาพสู่สังคมอย่างยั่งยืน โดยได้การรับความร่วมมือจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาตามยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ได้ร่วมกันสนับสนุนและส่งเสริมด้านกีฬาให้กับผู้ต้องขัง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการบริหารงานราชทัณฑ์แปดมิติ ยกระดับความเปลี่ยนแปลงเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการกระบวนการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังให้เป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นการพัฒนาและการส่งเสริม พัฒนาทักษะในด้านต่างๆให้กับผู้ต้องขัง ขณะต้องโทษในเรือนจำ ตลอดจนส่งเสริมสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งการลงนามในครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันเพื่อสนับสนุนด้านการแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังด้านการกีฬา ทั้งด้านกีฬามวย ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติกีฬามวยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกีฬาอาชีพประเภทอื่นๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานระดับสากล และในวันนี้ยังได้นำผู้ต้องขังจากทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง ซึ่งเป็นเรือนจำต้นแบบเฉพาะทางด้านกีฬา ออกมาแสดงคีตะมวยไทย ที่ชื่อชุดการแสดงว่าอิฐเก่าเล่าตำนาน ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขัง ได้นำทักษะความรู้ในกีฬามวยไทย ที่ถือเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้กับประชาชนและสังคมภายนอกได้รับทราบ ตลอดจนยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างโอกาสให้กับผู้ต้องขังทั่วประเทศ ได้มีประสบการณ์ด้านกีฬามวยและกีฬาประเภทอื่นๆ เกิดการพัฒนาทักษะและชั้นเชิง การมีระเบียบวินัย ตลอดจนให้ผู้ต้องขังที่พ้นโทษสามารถนำความรู้ทักษะด้านกีฬาไปประกอบอาชีพได้จริง มีภูมิคุ้มกัน และทัศนคติที่ดีต่อการดำรงตนอย่างสุจริตชน ไม่คิดที่จะหวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก และเพื่อเป็นการพัฒนาสุขภาวะให้กับบุคลากรกรมราชทัณฑ์อันจะนำมาซึ่งการถ่ายทอดความรู้ทักษะด้านกีฬาให้กับผู้ต้องขัง และพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย
Traffic Channel T V Online.